แก้ว-จริญญา เพื่อนสนิท มะปราง เปิดใจหลังเห็นข้อความในสตอรี่พี่สาวโอบนิธิ เชื่อว่าก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่าพี่สาวของโอบนิธิได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี สตอรี่ ที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคำก็ดูมีความแรงไม่ใช่น้อย ระบุเอาไว้ว่า บางครั้งคนเราก็เจอกับความสัมพันธ์ที่บัตรขีดล่างบอ ทั้งที่เราไม่ได้ผิดแต่เรากลับต้องเป็นฝ่ายที่จมอยู่กับความเศร้า ตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่าที่เสียใจเพราะเรารักเขามาก แต่พอนานๆไป ความเป็นจริงมันอาจจะเพราะเราเจ็บใจที่ถูกทำให้เป็นคนขีดล่างแง่ ถูกทรยศก่อนที่จะถูกจบความสัมพันธ์ ขออย่าได้เจอกันอีกนะ ความเป็นเพื่อนมือขีดล่างก็ไม่สมควรได้รับ และเป็นเพื่อนกันได้แบบนะคะ โดยล่าสุดมีรายงานว่าทางด้านแก้ว-จริญญาเพื่อนคนสนิทของสาวมะปราง ก็ได้ออกมาเปิดใจประเด็นนี้ด้วยหลังจากที่ถูกถาม โดยเจ้าตัวบอกเพียงแค่ว่า เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ค่อยได้คุยกันเยอะ ซึ่งตนเองก็รับฟังปัญหาอยู่แบบเงียบๆ เรื่องสตอรี่พี่สาวโอบเห็นแล้วก็ค่อนข้างเป็นห่วงทั้งคู่ แต่มันคือเรื่องธรรมดาของชีวิต มีรัก มีเลิกเดี๋ยวก็มูฟออนกันต่อไปส่งกำลังใจให้